สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีนัดกันในหัวข้อ เครียดเป็นก็ไม่ซึมเศร้า หัวข้อนี้เป็น หัวข้อที่ผมมีโอกาสจัดการอบรมให้กับคนไทยในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีเจ้าภาพคือสถานทูตที่กรุงโตเกียวนะครับ เอ่อ แล้วก็แฝงไว้ด้วยความหมายว่า ความเครียดกับโรคซึมเศร้าเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกัน และถ้าเราจัดการความเครียดเป็น โอกาสที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็จะลดลงได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีจัดการความเครียดโดยเฉพาะความเครียดในแบบที่เสี่ยงกับการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เราก็มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆนะครับซึ่งเนื้อหาวันนี้จะย่นย่อจากการพูดคุยประมาณเกือบสองชั่วโมง ของกลุ่มที่ญี่ปุ่นเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจึงจะแบ่งเนื้อหาเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือความเครียดนี่ตกลงมันคืออะไร เครียดแบบไหนจึงจะเสี่ยงกับการป่วย เป็นโรคซึมเศร้านะครับ สองก็คือเราจะทำอะไรได้บ้างในการป้องกันไม่ให้ความเครียดที่เสี่ยงเนี่ยมันพัฒนาจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมานะครับ เรามาลองเริ่มต้นจาก ความเข้าใจพื้นฐานก่อนเลยนะครับว่าความเครียดคืออะไรนะครับ ถ้าเราไปถามคนว่าความเครียดคืออะไรเขาจะบรรยายด้วยคำตอบที่แตกต่างกัน แต่ว่าถ้าถามว่าเอ๊ะคุณรู้ได้ไงว่าตัวเองกำลังเครียดอยู่ เราก็จะได้ชุดคำตอบที่เป็นรูปแบบชุดหนึ่งนะครับเช่น คนจำนวนหนึ่งก็จะบอกว่าเขารู้ว่าเขาเครียดเวลาที่เขามีอาการปวดหัว หรือเวลาที่เขาหลับได้แย่ลง หรือเวลาที่เขากินอะไรไม่ค่อยลง มีอาการไม่ค่อยมีแรง จุกแน่นที่คอ หายใจไม่อิ่ม หรือมีความรู้สึก ไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยมีแรง เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว บางคนก็จะมีอาการไข้ต่ำๆ ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากความเครียดครับ ในคนที่เริ่มต้นเครียดและไม่รู้ตัว อาการทางกายเหล่านี้เขาไม่รู้ว่าเป็นอาการของความเครียดครับสมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์ ปีกลางๆนะครับ เรียนแพทย์หกปี ผมอยู่สักปีสองปีสามเนี่ยนะครับ ทุกๆวันตอนเย็นผมจะมีอาการไข้ต่ำๆ ซึ่งผมก็สงสัย เอ๊ะมันเป็นอะไร มันก็ไม่ป่วยสักทีหนึ่ง มันก็มีไข้ลุมๆนะครับ ก็ไปหาอาจารย์ครับ เขาก็บอกว่าไปออกกำลังกายหมอนะครับ คือเขารู้ว่ามันเป็นอาการของความเครียด เพราะว่าสมัยนั้นนักเรียนแพทย์ก็เครียดนะครับ สมัยนี้ก็คงเครียดมากกว่าด้วย นั้นหนึ่งในเวลาที่เราบอกว่าเรารู้แน่ว่าเราเครียดหรือความเครียดคืออะไร คนมักจะคิดถึงอาการทางร่างกาย แต่สองครับเวลาที่เราถามว่ารู้ได้ไงว่าเครียดเขาจะคิดถึงการที่เขามีปัญหาบางอย่างในชีวิตที่เขาแก้ไม่ตกยังมองไม่เห็นทางออก หรือยังทำใจยอมรับไม่ได้แม้เขาจะรู้ดีว่าเขาทำอะไรกับมันไม่ได้ก็ยังทำใจไม่ได้อย่างนี้ก็จะบอกว่าเครียดเหมือนกันนะครับ คือรู้ว่ามีปัญหาบางอย่างแล้วยังแก้ไม่ได้ก็เครียด สามนะครับบางคนจะบอกว่าเวลาที่เครียดเนี่ยเขารู้เพราะว่าอารมณ์เขาจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมเขาจะหงุดหงิดง่ายเขาจะอารมณ์อ่อนไหว ชักจะกังวลนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของความเครียดนะครับ สามครับบางคนก็จะรู้ตัวว่าเครียดเวลาที่ความคิดเริ่มวนเวียนหมกมุ่น แล้วก็ทำให้การตัดสินใจผิดพลาดนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอาการประกอบสี่ส่วนนะครับส่วนแรกคืออาการทางร่างกายส่วนที่สองคือการมีปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตกส่วนที่สามเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์แล้วก็ส่วนที่สี่คือความนึกคิดที่เริ่มเสียประสิทธิภาพ เสียความสามารถในการคิดให้ชัดเจนไป ทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันแต่ถ้าจะลองจัดเรียงดูเนี่ยความเครียดก็มักจะเกิดขึ้นตอนที่มันมีปัญหาบางอย่าง ที่เข้ามากระทบ แล้วเรามีปฏิกิริยาทั้งร่างกายและจิตใจโดยจิตใจนี้มันก็แบ่งเป็นส่วนของความนึกคิดกับอารมณ์ความรู้สึกนะครับถ้าจัดแบบนี้ก็อาจจะพอจะเห็นภาพ แต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะถ้างั้นก็แปลว่ามันอยู่ที่เหตุการณ์บางอย่างนั้นใช่ไหม ที่ทำให้คนเราเครียดนะครับแน่นอนเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เช่นเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงสถานะการเงินเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ร่างกายและจิตใจมีปฏิกิริยาบางอย่าง นะครับโดยเฉพาะถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็เลยมาคิดว่าอ๋อแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์ในแนวลบเข้ามากระทบ นะครับแล้วเราก็เลยมีปฏิกิริยา ต่อสิ่งนั้นใช่ไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ใช่ เพราะว่าในการศึกษางานวิจัยเรื่องความเครียดตั้งแต่เมื่อประมาณสัก แปดสิบปีก่อนนะครับ หกสิบปีก่อนขออภัยนะครับสมัยนั้นเนี่ยเขาพบว่าแม้แต่เหตุการณ์บวก เช่นได้แต่งงาน ได้เลื่อนขั้นเงินเดือนได้เลื่อนตำแหน่ง ก็มีความเครียดได้ นะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วมันทำให้เราต้องปรับตัวร่างกายมันจะต้องปลุกพลังบางอย่างขึ้นมา เพื่อจัดการกับ สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนั้น งั้นคนถูกลอตเตอรี่ก็เครียดเหมือนกันอยู่ได้เงินมาเยอะไม่รู้จะไปทำอะไรแถมกลัวญาติมาขอด้วย แต่มันมีมากกว่านั้นครับ เรื่องเรื่องเดียวกันแต่ละคนอาจจะเครียดไม่เหมือนกันนะครับเช่น สมมุติว่า แฟนบอกเลิกผมชอบใช้ตัวอย่างนี้นะครับแฟนบอกเลิก บางคนก็อาจจะรู้สึกเครียดมากบางคนก็อาจจะเครียดน้อยบางคนก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรบางคนก็มีความรู้สึกเป็นบวกคือดีใจอยู่ลึกๆซึ่งก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นตัวบอกเรื่องลบอาจจะเป็นรู้สึกบวกก็ได้ นะครับผมพูดงี้หวังว่าคุณไม่งงนะครับความหมายก็คือเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าถ้าเรื่องลบเราต้องรู้สึกลบนะครับ เพราะบางคน นะครับตอบสนองต่อเรื่องเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันนะครับผมจะยกตัวอย่างขยายความดูนะครับสมมุติว่า คุณถูกให้ออกจากงานในช่วงโควิดที่ผ่านมา เราก็รู้สึกเครียด จริงไหม ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ นะครับ ถ้าเราคิดว่าเจ้านายเฮงซวยไม่เป็นธรรม คำพูดนี้ถ้าคุณลองทวนดูในความคิดของคุณ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่า คนคนนั้นน่าจะกำลังโกรธ เจ้านายเฮงซวยไม่เป็นธรรมคนคนนั้นกำลังโกรธไม่พอใจนะครับก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง หรือถ้าเขาพูดว่าในใจนะครับเอาเจ้าเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมลูก อันนี้ก็เป็น ความกังวลใจนะครับ หรือถ้าเขาพูดว่า เราไม่ได้เรื่องไม่เอาไหน อันนี้เป็นความรู้สึกแย่กับตัวเองอาจจะเกิดความท้อใจเศร้าใจหรือโกรธตัวเองได้ แล้วก็อาจจะมีปฏิกิริยาทางความคิดว่าดีเหมือนกัน กำลังอยากพักอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความโล่งใจสบายใจได้นะครับ แต่มันไม่ได้เป็นอันใดอันหนึ่งนะครับ คนคนหนึ่ง อาจจะมีทั้งสี่ความคิดนี้วิ่งในหัวก็ได้ดังนั้นในหนึ่งเหตุการณ์ก็มีปฏิกิริยาความคิดหลายเรื่อง แล้วก็มีอารมณ์หลากหลายมากทั้งโกรธไม่พอใจทั้งวิตกกังวลทั้งท้อใจเศร้าใจทั้งใจหนึ่งก็โล่งไปอยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้แหละคือการทำงานของจิตใจของคนเรา คือในทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามามันจะมีปฏิกิริยาทางความคิดและอารมณ์ความรู้สึกที่คู่กันนะครับปฏิกิริยาในแวบแรกของคนเราเวลาที่มีเรื่องเกิดขึ้น เช่นกำลังจะแต่งงาน อย่าเพิ่งคิดว่ามันมีแต่เรื่องบวกใช่ไหมครับ เขาอาจจะดีใจก็ได้เขาอาจจะกังวลใจก็ได้เขาอาจจะลังเลสงสัย รู้สึกผิดก็ยังได้เลยเนี่ยครับขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ในใจของเขา ซึ่งปฏิกิริยาในแวบแรกนี้เนี่ยจะสะท้อนความเป็นตัวเขา และก็ความเป็นตัวเขานี่แหละก็คือสิ่งที่เขาจะไปใช้ในการเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆในชีวิต เราก็รู้ว่าความคิดส่งผลต่ออารมณ์อารมณ์ความรู้สึกก็ส่งผลต่อความคิดมันไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาแวบแรกต่อเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบนะครับ คราวนี้ อะไรล่ะครับที่เป็นตัวกำหนดปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับผมจะจัดง่ายๆออกมาเป็นห้าตัว แล้วก็ห้าตัวนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวฐานที่พอจะดูได้ว่า คนนั้นจะเสี่ยงที่จะเปลี่ยนจากเรื่องเครียดธรรมดากลายเป็นความเครียดเรื้อรัง หรือจะเปลี่ยนจากความเครียดเรื้อรังกลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับ การเปลี่ยนจากเรื่องเครียดธรรมดาเป็นเครียดเรื้อรังเนี่ยเป็นขั้นหนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายตัวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังห้าตัวที่ว่านี่นะครับแล้วความเครียดเรื้อรังเนี่ยโดยตัวมันก็จะสามารถทำให้คนเราป่วยเป็นสารพัดโรคโรคทางกายก็ได้นะครับเบาหวานความดันหัวใจอะไรพูดพูดไปนะครับทุกตัวเกี่ยวข้องกับความเครียดหมดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่มันยังทำให้เราเสี่ยงกับโรคทาง จิตเวชด้วยโดยเฉพาะวิตกกังวลและซึมเศร้าเนี่ยนะครับ นั้นเราก็จะมาดูนะครับว่าไอ้ตัวกำหนดปฏิกิริยาของเราตอนที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย ถูกกำหนดจากอะไรนะครับ ประการแรกก็คือถูกกำหนดจากประสบการณ์วัยเด็กของเราว่าเราถูกวางรากฐานทางอารมณ์ ทางความนึกคิดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือระบบความเชื่อ mindset ของเราเนี่ยถูกสร้างมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับที่จะกำหนดปฏิกิริยาของเรา ปฏิกิริยาอันที่สองนะครับส่วนผสมที่สองที่จะกำหนดปฏิกิริยาความรู้สึกนึกคิดก็คือ มันจะมีกระบวนการประเมินของเราที่เกิดขึ้นเร็วมากว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราจัดการได้ไหมเราเอาอยู่ไหมเนี่ยนะครับถ้าเราจัดการได้เรามีประสบการณ์เรามีมองเห็นภาพว่าเราจะจัดการมันยังไงมันมีความเชื่อมั่นเคยมีความสำเร็จในการจัดการเรื่องราวคล้ายกันมาก่อนหรือมีความสำเร็จในเรื่องอื่นมาก่อน เราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เราจัดการอยู่ ไอ้ความรู้สึกว่าเรื่องนี้เราเอาอยู่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ปฏิกิริยาความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมันไม่ออกมารุนแรงติดลบมากเพราะเรารู้ดีว่าเราจัดการมันได้นะครับแต่ความรู้สึกว่าเราจะจัดการมันได้ไหมจะเอาอยู่ไหมก็อย่างที่บอกมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความสำเร็จประสบการณ์ความภาคภูมิใจกับการประเมินตัวเองว่าเราจัดการมันได้ไหม คุณเริ่มเห็นนะครับว่าเอ๊ะ มันมีหลายซ้อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับนี่แหละครับคือตัวกำหนดปฏิกิริยา สามนะครับ เอ่อ เรามีตัวช่วยไหม เวลาที่มีเรื่องเครียดนะครับหนึ่งใน การจัดการก็คือเราจะดูว่า เรามีแหล่งช่วยเหลือให้เราอุ่นใจหรือเปล่านะครับผมเจอคนที่ว่างงานตกงานเขาไม่ได้รับผลกระทบเพราะเขามีที่บ้าน ที่บ้านเขามีฐานะที่ดีพอ พักสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยหาที่ทำงานใหม่ให้ทำนองนั้นนะครับ การมีแหล่งช่วยเหลือนะครับการมีเพื่อนที่เข้าใจ การมีครูบาอาจารย์ที่ไปปรึกษาได้เนี่ยนะครับ พื้นที่ที่มีตัวช่วยเนี่ย ก็จะทำให้เราอุ่นใจเพราะว่าแม้เราจะคิดอะไรไม่ออกในตอนนี้แต่เราก็กะว่าเดี๋ยวเราไปขอความช่วยเหลือนะครับคนที่มีแหล่งช่วยเหลือจึงถือว่าโชคดีนะครับบางทีก็เราเรียกว่ามีวาสนาใช่ไหมครับอันนี้คือตัวที่สามก็คือการมีตัวช่วยไหมในชีวิตของเราถ้าเรามีตัวช่วยปฏิกิริยาของเราก็จะ ไม่เข้มข้นมากโดยเฉพาะไม่เข้มข้นที่เป็นในทางลบนะครับ สี่นะครับชีวิตของเรามีปัญหาอื่นที่กำลังรบกวนหรือรุมเร้าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าชีวิตเรามีปัญหาหลายเรื่องอยู่การมีเรื่องอีกสักเรื่องหนึ่งเข้ามาก็จะยิ่งทำให้เรา กังวลใจหรือว่าไม่มั่นใจได้ เช่น ถ้าเรามีปัญหาชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับและลูกกำลังมีปัญหาบางอย่างในเรื่องพฤติกรรม รายได้ของเราก็ลดลงมาช่วงหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราก็ถูกให้ออกจากงาน นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ เอ่อ เราแบกน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึงวันหนึ่งที่มีคนเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐอูฐมันแบกไม่ไหวมันไม่ใช่ฟางที่มันหนักแต่มันเป็นปัญหาอื่นหรือของที่อูฐตัวนั้นมันแบกอยู่ที่มันหนักอยู่แล้วแล้วเติมไปหน่อยหนึ่งก็ไม่ไหวนี่นะครับนั้นปฏิกิริยาความรู้สึกนึกคิดของเราที่จะมีต่อเรื่องเกิดที่มันผ่านมาเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับว่าชีวิตเรามีเรื่องวุ่นวายอยู่เยอะไหมเนี่ยนะครับคนที่จัดการชีวิตได้ดีไม่เคยมีเรื่องวุ่นวายค้างอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาก็ยังเหลือพลังงานเหลือความสามารถความเชื่อมั่นทรัพยากรที่จะจัดการเรื่องที่ผ่านเข้ามาใหม่ได้นะครับ แต่คนบางคนเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าดวงเช่นช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง ชีวิตระส่ำระสายนะครับถ้ามีอีกสักเรื่องนึงเข้ามาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ไหวแล้วเนี่ยครับ มี คนที่มาเล่าให้ผมฟังว่าในช่วง ไม่กี่ปี จริงๆคือในช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาเขาเสียญาติคนสนิทในวงไปถึง สามสี่ คน นะครับอันนี้เราเห็นเลยว่าโอ้มันเกิดอะไรหลายอย่างขึ้นในชีวิตแล้วบางทีมันไม่ใช่แค่เสียเสียคนรักแต่มันไปกระทบกันกับเรื่องอื่นตามมาหลายเรื่องนี่นะครับอันนี้ความที่มีปัญหาอื่นอยู่ในตัวเราก็จะมีผลต่อปฏิกิริยาของเราได้นะครับและสุดท้ายนะครับเอาแบบง่ายๆก็คือ ต้นทุนในความสามารถในการจัดการระบบชีวิตของเราดีเพียงใดนะครับสำหรับคนที่ฟังการพูดของผมประจำจะรู้นะครับผมให้ความสำคัญกับการจัดระบบชีวิตมาก เอ่อเพราะว่ามันส่งผลต่อระบบชีวภาพและระบบชีวภาพของเราคือต้นทุนในการที่เราจะใช้ในการจัดการกับเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามา ซึ่งก็คือการกินนอนออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มให้ด้วยนะครับว่าในกรณีของความเครียดเรื้อรังเนี่ยที่มันเปลี่ยนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยการกินนอนออกกำลังกายก็ยังคงเป็น รากฐานในการป้องกันไม่ให้เราเสี่ยงกับการเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับห้าตัวนี้ก็จะกำหนดว่าเราจะมีปฏิกิริยา ของความเครียดรุนแรงมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็ยังกำหนดว่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เข้ามากระทบที่ทำให้เราเครียดเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องเรื้อรังที่เครียดเรื้อรังไหม เพราะว่าในห้าตัวนั้นมันจะกำหนดทรัพยากรภายในตัวเรากับความสามารถที่เราจะจัดการปัญหานะครับ มองแบบนี้ก็เป็นหลักเหมือน demand supply เลยนะครับว่าโจทย์มาใหญ่แค่ไหนเรามีทรัพยากรไปจัดการได้มากแค่ไหน ความสามารถในการสะสมตัวต้นทุนภายในตัวเอง ก็จึงเป็นตัวสำคัญมากเวลาที่เราเจอความเครียดเรื่องใหญ่ถ้าเรามีต้นทุนในตัวดีทั้งห้าประเด็นเนี่ยนะครับเราก็จะจัดการเรื่องใหญ่นั้นได้อาจจะหนักอยู่บ้างแต่เราก็รู้สึกเชื่อมั่นว่าเราจัดการได้นะครับ ถ้าจะโดยโดยรวมแล้วเนี่ยพอเรามองแบบนี้นะครับอะไรที่จะทำให้เราเสี่ยงกับการที่เราจะเครียดธรรมดากลายเป็นเครียดเรื้อรังนะครับ หนึ่งก็คือ ประสบการณ์ของเราทำให้เรามองสิ่งต่างๆเป็นในลักษณะเหมือนเราตกเป็นเหยื่ออยู่เรื่อยๆมองว่าฉันถูกกระทำโดยคนนั้นฉันถูกกระทำโดยสถานการณ์ซึ่งเราเคยคุยกันในเรื่อง mindset ของผู้ตกเป็นเหยื่อไปนะครับว่า mindset แบบนี้เนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็มองไม่เห็นว่าเราจะจัดการมันอย่างไร มันทำให้เรา ไม่มีแรงสู้เพราะไม่รู้จะสู้ยังไง นะครับ mindset ตัวนี้ อยู่ในใจของเรา ไม่ใช่อยู่ที่โจทย์ภายนอกนะครับ เพราะโจทย์ภายนอกจะยากแค่ไหนก็ตามถ้าเรามีห้าปัจจัยเมื่อกี้ที่ดีนะครับ เรายังมีความเชื่อมั่นว่าหนักแค่ไหนฉันก็จะสู้จนผ่านมันไปได้ แต่ว่าถ้าเรื่องไม่ใหญ่แต่ต้นทุนทั้งห้าปัจจัยเมื่อสักครู่ไม่ดี เราก็มีแนวโน้มว่าทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาเรื่องเล็กๆก็ยังกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ได้นะครับ สองนะครับถ้าในวัยเด็กเราอยู่ในบ้านที่มีความรุนแรงพ่อแม่ทะเลาะกันนะครับทำร้ายกันทำโทษเรารุนแรงพ่อแม่ยุ่งมากไม่มีเวลาดูแลเราละเลยทอดทิ้งเราให้เราไปอยู่กับคนอื่น เพราะดูแลเราไม่ไหวหรือมีพี่น้องหลายคนแต่เราถูกคัดไปอยู่กับบ้านอื่นนะครับส่งไปอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เล็กปัจจัยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ต้นทุนในตัวเราเนี่ย น้อยลงซึ่งต้นทุนเหล่านี้จะมีผลต่อ หลายเรื่องมากหนึ่งในนั้นก็คือปฏิกิริยาความรู้สึกนึกคิดเมื่อสักครู่นี้ที่พูดตอนต้นเลยนี่นะครับมันกำหนด mindset มันกำหนดปฏิกิริยาของเราที่มีต่อเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาครับ สาม ถ้าเราไม่มีทักษะในการแก้ปัญหานะครับขาดวิธีคิดในการจัดการปัญหาเชิงรุก สี่ เราไม่มีแหล่งช่วยเหลือนะครับ ห้า มีปัญหารุมเร้าแล้วก็เราไม่สามารถบริหารชีวิตพื้นฐานได้ ปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้เรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น เสี่ยงกับการที่มันจะล้มเป็นโดมิโน คือเรื่องเรื่องหนึ่งขยายเป็นอีกปัญหาหนึ่ง เรื่องเครียดหนึ่งเรื่องกลายเป็นเรื่องเครียดเรื้อรัง และก็ถ้าไม่ดูแลให้ดีความเครียดเรื้อรังนั้นก็จะทำให้เราเสี่ยงกับการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมานะครับ ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วความเครียดเรื้อรังเนี่ยมันทำให้คนเราป่วยเป็นซึมเศร้าได้ยังไงเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่าง ห้า เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือความเครียดเรื้อรังโดยตัวมันเองจะเป็นระบบร่างกายที่เร่งเครื่อง แล้วก็ใช้ทรัพยากรในตัวเรา งั้นคนที่เครียดเนี่ยก็จะใช้สารอาหาร สารเคมีต่างๆในร่างกายเยอะ นะครับ มันก็มีความเสี่ยงที่จะบกพร่อง นั่นเป็นเหตุหนึ่งที่ผมเคยพูดว่าคนที่กำลังมีความเครียดอยู่ ผมจะแนะนำให้กินวิตามินรวมนะครับ สอง ในขณะที่เครียดเรื้อรังบางทีเรา นอกเหนือจากการที่เราขาดสารอาหารเพราะการใช้จ่ายเยอะ ใช้พลังงานเยอะแล้วเนี่ยนะครับ เรายังไม่ค่อยได้ออกไปเจอแสงแดด ซึ่งแสงแดดนี้ก็มีผลต่อวิตามินดี มีผลต่ออารมณ์ แล้วก็มีผลต่อการนอน และวิตามินดีก็มีผลต่ออารมณ์อีกทีหนึ่ง ระบบชีวภาพก็รวนนะครับ ไปกระทบฮอร์โมนได้ด้วยนะครับ เวลาที่เรากิจวัตรความเครียดเรื้อรังนะครับ และกิจวัตรไม่ดีนะครับ ดังนั้นมันความเครียดเรื้อรังเปลี่ยนเป็นโรคซึมเศร้าได้อีตรงที่มันกระทบระบบชีวภาพของเรา สองก็มีกลไกทางจิตครับ เวลาที่เราเครียดเรื้อรังบางครั้งเราเริ่มโกรธตัวเอง เราเริ่มไม่ชอบตัวเอง ที่เราจัดการมันไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ บางทีก็รู้สึกล้มเหลว นะครับ แก้ปัญหาแล้วมันไม่สำเร็จสักที จนกระทั่งรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกตัวเองไม่มีความสามารถไร้ค่าเนี่ยนะครับ ถัดมาก็คือเมื่อเราอยู่ในความเครียดเรื้อรังนานๆ เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา หรือขาดที่พึ่ง เพราะว่า บางครั้งเราไม่รู้จักบริหารความสัมพันธ์เพื่อให้มันเกื้อกูลกัน แล้วก็ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับ บางครั้งเครียดแล้วไปทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่เคยเกื้อหนุนเราถูก มีความสัมพันธ์แย่ลง ก็ทำให้เรายิ่งเครียดมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็คือปัจจัยเรื่องกรรมพันธุ์ ซึ่งกรรมพันธุ์เนี่ย มีคนมักจะคิดว่ากรรมพันธุ์เป็นโรคซึมเศร้าแปลว่าเราต้องเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่นะครับ กรรมพันธุ์มีน้ำหนักเพียง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับ ในกรรมพันธุ์นี้หมายความว่าถ้าคุณมีกรรมพันธุ์ก็จริง แต่ถ้าคุณจัดการปัจจัยต่างๆ ห้าปัจจัยข้างต้นได้ดีนะครับ ความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็จะลดลง นะครับ เหมือนกับมีกรรมพันธุ์เบาหวาน มีกรรมพันธุ์โรคนั้นโรคนี้เนี่ย เวลามีกรรมพันธุ์อยู่ไม่ได้แปลว่าจะต้องป่วยเป็นโรคนั้น มันแค่เพิ่มความเสี่ยง และตัวกระตุ้นให้เกิดเป็นโรคต่างๆเนี่ย ก็คือความเครียดเรื้อรังนี้เองนะครับ ดังนั้นความเครียดเรื้อรังถ้าเราจัดการได้ไม่ดีก็เลยเสี่ยงกับการจะป่วยเป็นโรคต่างๆ รวมถึงโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ งั้นเราจะทำยังไงในการป้องกันนะครับคุณคงเห็นนะครับว่าถ้าเราจะไล่ปัจจัยทั้งห้าตัวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับมันก็มีอะไรให้เราต้องฝึกเยอะเหมือนกันนะครับ เช่นการระวัง mindset ของผู้ตกเป็นเหยื่อนะครับความตระหนักว่าเรามีปมค้างใจอยู่ไหมถ้าเราตระหนักว่าวัยเด็กของเรามีนะครับขอให้รู้เลยนะครับบางครั้งคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบแต่จริงๆมันมีในระดับจิตใต้สำนึกแล้วก็ส่งผลออกมาในการตัดสินใจในปฏิสัมพันธ์ ในสมาธิในที่เราจดจ่อ หลายเรื่องมากนะครับฉะนั้นถ้าคุณตระหนักว่าคุณมีปมไปจัดการปมให้ดีนะครับถ้าคุณเห็นว่าตัวเองมักจะมองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำให้หาวิธีแก้ซึ่งหลายครั้งมันเชื่อมกับปมด้วยนะครับแต่มันมีบางอย่างที่คุณทำได้นะครับเช่น คุณฝึกทักษะการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหาเชิงรุกซึ่งเราเคยคุยกันไปพอสมควรนะครับการเรียนรู้ที่จะสร้างสมรรถภาพที่ดีเพื่อเป็นแหล่งช่วยเหลือของเรานะครับ การจัดการระบบชีวิตซึ่งจะสำคัญมากๆเลยเพราะว่าระบบชีวิต การกินการนอนการออกกำลังกายการมีเวลาพักผ่อนจิตใจให้สงบด้วยศาสตร์เทคนิคต่างๆของซีกโลกตะวันออกที่เราคุยกันเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นโยคะไทเก๊กชิกงหรือการฝึกจิตทำสมาธิเจริญสติก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นเลยกับการที่ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนแย่แค่ไหนก็ตาม การฝึกการอยู่กับตัวเอง พักใจ มีการ ฝึกสติ ช่วยได้ทุกโรคแต่ว่าโดยตัวของมันเนี่ยจะไม่พอนะครับมีคนที่ไปปฏิบัติธรรมนานบอกผมว่าการเข้าใจเรื่องกลไกภายในจิตใจที่ทำให้เกิดปมค้างใจเนี่ยมันช่วยให้เขา ใช้ฐานของการปฏิบัติธรรมมาจัดการปัญหาภายในใจได้ดีขึ้น แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าพอเรียนสิ่งเหล่านี้ปุ๊บมันทำให้เขาปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นมันจึงมีหลายอย่างที่เราจะฝึกได้ ตามประเด็นที่เมื่อสักครู่ได้ไล่ไปนะครับก็คือมีปมไหม มีประสบการณ์ความสำเร็จและเชื่อมั่นไหมนะครับมีแหล่งช่วยเหลือไหมจัดระบบชีวิตไม่ให้มีปัญหาสะสมเป็นดินพอกหางหมูได้ดีเพียงใดกับจัดระบบชีวิตพื้นฐานกินนอนออกกำลังกายได้ดีเพียงใดเนี่ยนะครับซึ่งมันมีหลายเรื่องครับที่เราต้องฝึกฝนและจัดการบางคนก็คิดแต่ว่าช่วยแนะนำหน่อยหนึ่งให้ทำยังไงนะครับผมไม่สามารถให้คำแนะนำว่าทำหนึ่ง สอง สามแล้วคุณจะหายเพราะว่า ของเหล่านี้ไม่ใช่คำแนะนำให้เราพยายามทำง่ายๆสั้นๆและจะได้ผลเนื่องจากมันสะสมมานาน แต่คำแนะนำมักจะเป็นว่าคุณต้องฝึกทักษะ มีทักษะอะไรบ้างที่คุณต้องฝึกนะครับแล้วเมื่อสักครู่ผมก็ได้แนะนำไปว่าอ่ามีทักษะเรื่องของการกลับมาอยู่กับตัวเองศาสตร์ผ่อนคลายของซีกโลกตะวันออกการฝึกสติก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับ ฝึกแล้วโครงสร้างสมองเปลี่ยนนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ลอยๆเป็นนามธรรมนะครับมันมีงานวิจัยเรื่องนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ทักษะในการจัดการอารมณ์นะครับทักษะในการแก้ปัญหาทักษะในการสร้างสัมพันธภาพสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นทักษะแต่ละตัวต้องฝึกหมดเหมือนคุณอยากจะขับรถเป็นอยากจะขี่จักรยานเป็นก็ต้องฝึกทักษะเหล่านี้ก็เหมือนกันครับฟังอย่างเดียวไม่ได้ฝึก มันทำไม่ได้เวลาไปเจอจริงเหมือนนักมวยไม่เคยลงซ้อมเอ่อแล้วก็ให้ขึ้นชกมวยก็ถูกน็อกมานะครับ แต่โดยรวมๆเนี่ยถ้าเราจะเรียกสักคำหนึ่ง ให้สั้นๆว่า ถ้าเราอยากจะฝึกจัดการความเครียดเพื่อป้องกันการขยายจากความเครียดธรรมดากลายเป็นเครียดเรื้อรังแล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย ทักษะเหล่านี้นะครับทัศนคติเหล่านี้อาจจะเรียกรวมๆกันก็ได้ว่าเป็นการจัดการชีวิตเชิงรุกคุณจะเรียกว่ามันเป็น mindset ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า mindset เนี่ยมันไม่ค่อยได้แฝงไว้ซึ่งทักษะในการจัดการมากนัก นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีวิธีการในการจัดการชีวิตเชิงรุก เกิดอะไรขึ้นคุณรู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว มันไม่ใช่ถามว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แต่ให้เราถามว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังกระทบเรายังไงและเราเลือกที่จะจัดการมันยังไงนะครับความเป็นเจ้าของปัญหา ความสามารถที่จะรู้ว่าในเวลานั้นเราอยากจะทำเพื่อให้เกิดอะไรคือมีเป้าหมาย อันนี้คือทักษะข้างในรวมถึงความสามารถในการลงมือทำให้เกิดผลนะครับ โจทย์ทั้งหมดนี้นะครับโจทย์ที่ยากที่สุดจะเป็นโจทย์ที่เป็นปมจากวัยเด็กเพราะว่าในวัยเด็กสมองเรายังพัฒนาไม่เต็มที่เรายัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เต็มที่ เรายังมีวุฒิภาวะต่ำ ระบบความคิดก็ยังไม่ได้พัฒนา และเราต้องพึ่งพิงผู้ใหญ่มากนะครับ นั้นเวลาที่มีปมค้างใจจากวัยเด็กเนี่ยนะครับผมพบเสมอว่าในคนที่ถูกเหตุความเครียดที่ไม่รุนแรง เข้ามากระทบและเกิดเป็นอาการซึมเศร้าได้เนี่ย มักจะเป็นคนที่มีบางอย่าง ที่เป็นโจทย์ค้างจากวัยเด็ก แต่ถ้าต้นทุนในวัยเด็กดีพอนะครับ ถ้าจะมีอะไรทำให้เขาซึมเศร้าได้หรือเครียดเรื้อรังได้เนี่ย มันจะต้องเป็นปัญหาที่รุมเร้ากระแทกเข้ามาเหมือนช่วงดวงตกเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะก็ต้องไปแทกถูกความภูมิใจที่สำคัญของเขา พูดง่ายๆต้องกระแทกแรงเขาถึงจะรู้สึก ท้อแล้วก็เกิดความเศร้า แล้วก็ถ้ามันนานพอจนระบบเปลี่ยนแปลงระบบชีวภาพรวนก็จะเสี่ยงกับการเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับดังนั้นการแยกแยะว่าเรามีต้นทุนแต่ละเรื่องอย่างไรในห้าปัจจัยเมื่อสักครู่นี้แล้วก็การสะสม ต้นทุนภายในตัวเราให้ดีนะครับ ก็จะทำให้เวลาที่เรามีความเครียดเราก็จะจัดการความเครียดเป็น และนั่นก็จะลดความเสี่ยงกับการที่เราจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ